ไม่ใช่เพียงแค่พรีเซนเตอร์ แต่มินตัดสินใจเข้ามาเป็นบอสมินของครอบครัว The Icon Group
วันที่ 8 มกราคม 2568 บอสมินและบอสแซมถูกปล่อยตัวจากเรือนจำหลังจากสำนักงานอัยการสูงสุดสั่งไม่ฟ้องทุกข้อกล่าวหา แต่ยังส่งความเห็นไปให้กรมสอบสวนคดีพิเศษพิจารณาว่าเห็นด้วยหรือไม่ หลังจากนี้กรมสอบสวนคดีพิเศษ มีแนวทางการดำเนินการต่อไป2แนวทาง คือ 1. มองหาข้อมูลใหม่เพื่อสนับสนุนการฟ้องร้อง และส่งเรื่องให้สำนักงานอัยการสูงสุดสั่งฟ้องบอสมินบอสแซมหรือดำเนินการฟ้องศาลเอง 2. มีความเห็นตามสำนักงานอัยการ หากปรากฏว่าเป็นไปตามข้อ 2 ผู้ได้รับผลกระทบจากคำพูดชวนเชื่อของบอสมินและบอสแซมต้องดำเนินการฟ้องคดีอาญาโดยตรงหรือฟ้องคดีแพ่งเกี่ยวเนื่องกับคดีอาญาแต่ต้องมั่นใจว่ามีพยานหลักฐานเพียงพอในการพิสูจน์ความผิดของบอสมินและบอสแซมถ้าเขาหลุดคดีเราจะโดนเขาฟ้องกลับว่าฟ้องร้องให้เขารับโทษอาญา